เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก หัวข้อ ทวีคูณ ข้อพระคำหลัก เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทรงทำให้ท่านทวีขึ้นพันเท่า และทรงอวยพรท่านดังที่ทรงสัญญากับท่านแล้วนั้น อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิบสอง อิสอัคหว่านพืชในดินแดนนั้น ในปีเดียวกันก็เก็บผลได้หนึ่งร้อยเท่า พระยาเวห์ทรงอวยพรท่าน สิบสาม อิสอัคก็ร่ำรวยและมั่งมีขึ้นเรื่อยๆ จนท่านเป็นคนมั่งคั่ง สิบสี่ ท่านมีฝูงแกะ ฝูงโคและมีบริวารมากมาย ชาวฟิลิสเตียก็อิจฉาท่าน เนื้อหา การเติบโตเป็นสิ่งที่ดี แต่ตามปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด จากพระคัมภีร์ข้างต้นการเติบโตของท่านควรเป็นการทวีคูณ แผนการดั้งเดิมของพระเจ้าสำหรับเราคือการเพิ่มขึ้นโดยการทวีคูณ ไม่ใช่แค่การบวก การเพิ่มขึ้นโดยการบวกนั้นดี แต่เป็นเพียงความคาดหวังพื้นฐาน ตัวอย่างเช่น เป็นที่คาดหวังว่าเด็กควรได้รับการเลื่อนชั้นจากชั้นเรียนหนึ่งในปีนี้ ไปสู่ชั้นเรียนถัดไปในปีถัดไป อย่างไรก็ตาม หากเด็กได้รับการเลื่อนชั้น ให้สูงกว่าชั้นเรียนปัจจุบันสองชั้นเรียนขึ้นไปภายในหนึ่งปี นั่นเป็นสิ่งที่ควรได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ในฐานะบุตรของพระเจ้า ท่านไม่เหมือนคนอื่นๆ ท่านเป็นคนพิเศษ และนั่นหมายความว่าท่านไม่เพียงแต่ควรจะเพิ่มจำนวนขึ้นเท่านั้น แต่ยังควรจะทวีคูณในทุกด้านของชีวิตด้วย ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เราจะเห็นว่าอิสอัคหว่านเมล็ดพืชในแผ่นดิน และในปีเดียวกันนั้น เขาก็เก็บเกี่ยวได้ร้อยเท่า ข้อพระคำหลักในวันนี้ยังกล่าวอีกว่า พระเจ้าสามารถเพิ่มจำนวนให้ท่านได้ถึงพันเท่า ในปฐมกาล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง พระยาเวห์ทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซารา ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ สอง ซาราก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อท่านชรา ตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน สาม อับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดมา ผู้ซึ่งซาราคลอดให้ท่านนั้นว่า อิสอัค สี่ แล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัคบุตรชายของท่านเมื่อมีอายุแปดวัน ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่าน ห้า อับราฮัมมีอายุหนึ่งร้อยปี เมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่ท่าน หก นางซารากล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ ทุกคนที่ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย เจ็ด นางกล่าวอีกว่า ใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่า ซาราจะให้ลูกกินนม แต่ฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อท่านชราแล้ว พระคัมภีร์กล่าวว่าอับราฮัมและซารามีบุตรชายคนเดียวคืออิสอัค อย่างไรก็ตาม ในปฐมกาล บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด อิสอัคอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่าน เรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ ยี่สิบสอง ทารกทั้งสองก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนาง นางจึงพูดว่า ถ้าทุกอย่างดีอยู่ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ นางจึงไปทูลถามพระยาเวห์ ยี่สิบสาม พระยาเวห์ตรัสกับนางว่า ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้อง ยี่สิบสี่ เมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้วก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนาง ยี่สิบห้า คนแรกคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัว เขาจึงตั้งชื่อว่า เอซาว ยี่สิบหก ภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ เมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้น อิสอัคมีอายุได้หกสิบปี พระคัมภีร์บันทึกว่าอิสอัคให้กำเนิดบุตรแฝด และถ้าท่านอ่านต่อไปถึงปฐมกาล บทที่ สามสิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบสอง อยู่มาเมื่ออิสราเอลอาศัยอยู่ที่ดินแดนนั้น รูเบนไปนอนกับบิลฮาภรรยาน้อยของบิดา อิสราเอลก็รู้เรื่องนี้ ฝ่ายบุตรชายของยาโคบมีสิบสองคน ยี่สิบสาม บุตรชายเลอาชื่อรูเบน เป็นบุตรหัวปีของยาโคบ ซิเมโอน เลวี ยูดาห์ อิสสาคา และเสบูลุน ยี่สิบสี่ บุตรชายราเชลชื่อโยเซฟ และเบนยามิน ยี่สิบห้า บุตรชายบินฮา สาวใช้ของราเชลชื่อดาน และนัฟทาลี ยี่สิบหก บุตรชายของศิลปาสาวใช้ของเลอาชื่อกาดและอาเชอร์ คนเหล่านี้เป็นบุตรของยาโคบ ซึ่งเกิดที่ปัดดานอารัม ตอนนี้ท่านจะเห็นว่าหนึ่งในแฝดนั้นคือยาโคบให้กำเนิดบุตรชายสิบสองคน ในปฐมกาล บทที่ สี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บุตรของโยเซฟซึ่งเกิดแก่ท่านในอียิปต์มีสองคน นับวงวานของยาโคบทั้งหมดที่เข้ามาในอียิปต์ได้เจ็ดสิบคน จะเห็นว่าบุตรชายสิบสองคนได้กลายเป็นเจ็ดสิบคน และในอพยพ บทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ชนชาติอิสราเอลออกจากเมืองรามเสสไปถึงเมืองสุคต นับเฉพาะผู้ชายเดินเท้าได้ประมาณ หกแสน คน ไม่รวมเด็ก พระคำแจ้งจำนวนคนของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น หกแสน คน ไม่รวมเด็กและผู้หญิง บุตรของพระเจ้าเอ๋ย จงหยุดจำกัดตัวเองด้วยการแสวงหาการเพิ่มจำนวนเพียงแค่การบวกเท่านั้น แต่ท่านควรตั้งเป้าหมายไปที่การเพิ่มจำนวน เพราะนั่นคือพันธกิจที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่าน เมื่อผมได้รับตำแหน่งศิษยาภิบาลของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้านั้น ผมอายุ สามสิบเก้า ปี พระเจ้าได้ตรัสกับคุณพ่อฝ่ายวิญญาณของผมว่า ผู้สืบทอดตำแหน่งของพระองค์จะนำคริสตจักรไปทั่วโลก แม้ว่าในเวลานั้นคริสตจักรจะอยู่ในประเทศไนจีเรียเท่านั้น หากผมมุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนโดยการขยายไปยังประเทศใหม่ปีละประเทศเพื่อสถาปนาอาณาจักรของพระเจ้า คริสตจักรก็จะมีอยู่เพียงประมาณ สี่สิบห้า ประเทศในขณะนี้ แทนที่จะเป็นกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศที่คริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า ได้ก่อตั้งขึ้นในปัจจุบัน ไม่มีทางที่เราจะบรรลุพันธกิจที่พระเจ้าประทานให้ได้หากปราศจากการเพิ่มจำนวน ท่านที่รัก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของพระเจ้าในชีวิตของท่านอย่างแท้จริง ท่านควรแสวงหาการเพิ่มจำนวน พระองค์ทรงประทานพันธกิจให้ท่านเพิ่มจำนวนตั้งแต่เริ่มต้นการทรงสร้างในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด พระคำบอกเราว่าอย่าจำกัดศักยภาพของท่านด้วยความคิดที่ธรรมดาเกี่ยวกับการเพิ่มจำนวน จงวางใจในพระเจ้าที่จะทรงขยายอาณาเขตของท่านอย่างทวีคูณ และด้วยพระคุณของพระองค์ ท่านจะเริ่มทวีคูณขึ้น ประเด็นสำคัญ ในฐานะบุตรของพระเจ้า อย่าพอใจกับการเพิ่มขึ้นด้วยการบวก แต่จงแสวงหาการทวีคูณ